สวัสดีครับ ผมโอมจาก AyadaGuitars นะครับ วันนี้ก็มีกีตาร์หนึ่งตัวนะครับ ที่เป็น House Brand ของทางร้าน Ayada ของเรานะครับผมเป็นรุ่น Top หรือว่า Premium Selected Model นะครับผมนั่นก็คือโมเดล VELUNA นะครับ VELUNA เนี่ยนะครับผมทำออกมา สาม โครงสร้างด้วยกันนะครับ ก็จะมีเป็น Double Top เป็น Lattice แล้วก็เป็น Traditional นะครับ ซึ่งในมือผมนี้นะครับ เป็นโครงสร้าง Lattice นะครับผมซึ่งมากับไม้ Cedar นะครับ เคลือบด้วย French Polish นะครับผม แล้วก็ไม้หลังเนี่ยเป็น Indian Rosewood นะครับ ซึ่งจะมี strip นะครับ Middle Strip ผ้าผ่ากลางหลังนะครับ ซึ่งทำมาจากไม้ Purple Heart นะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่มีสีม่วงโดยธรรมชาติไม่ได้ผ่านการย้อมนะครับ ส่วนตัวคอนะครับ เรียกได้ว่าเป็นไม้ที่ทั่วโลกเขานิยมใช้เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเป็นคอที่ทำมาจากไม้ซีด้านะครับ และส่วนใน fingerboard นะครับ ตัวนี้เป็น fingerboard ebony ครับ แล้วก็เป็น fingerboard ยกด้วยหรือว่า raised fingerboard นะครับ ซึ่งมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นในโน้ตสูงๆหรือว่า high register เนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ผมล้วงได้ลึกได้ไม่มีสะดุด แล้วก็ในส่วน headstock ตัวนี้ตัว head plate ของเขาเนี่ยเป็น rosewood นะครับ ที่ถูกแกะสลักมาดีไซน์สวยงามเป็น three dimension นะครับ มีความลึกความเว้านะครับ ดูมีมิติกว่าหัวทั่วไปนะครับ แล้วตัวดีไซน์ของ headstock เนี่ย ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็น signature หลักของทางร้าน Ayada เลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่รุ่น Vincelli Grand Vincele หรือว่าเลนนะครับผมจะเป็นดีไซน์ headstock แบบนี้แล้วนะครับผม ตัวนี้ลูกบิดเป็นโกโตะนะครับผมเป็น plate สีทองสวยงามครับ ส่วนการตกแต่งของกีตาร์ตัวนี้นะครับ ทางเราก็เรียกได้ว่าใส่มาในทุก detail นะครับ ไม่ว่าจะเป็น rosette ที่เป็น Original Ayada Rosette นะครับ เป็น rosette ที่เป็น signature ของทางร้านเรานะครับผม ส่วนของตรงท้ายบล็อกเนี่ยเป็นกระดูกนะครับผมที่ถูกเซาะล่องใส่ลวดลายนะครับผมให้ดูมีมิติมีอะไรมากกว่าจะเป็นกระดูกสีขาวๆแปะอยู่บนท้ายบล็อกนะครับผม แล้วก็ส่วน binding และ perfing เนี่ยต้องบอกว่าทั่วตัวของกีตาร์ตัวนี้ครับ ถูกเดินด้วยไม้ ebony และไม้เมเปิลทั่วตัวเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นในช่วงของ book match นะครับผมของทางไม้ Purple Heart และ Indian เนี่ย ก็จะมีไม้เมเปิลและ ebony นะครับ เดินเป็น strip บางๆนะครับในทุกๆจุดเลยครับผม ซึ่งต้องเรียกได้ว่ารุ่น VELUNA เนี้ยทาง AyadaGuitars ของเรานะครับผมจัดเต็มนะครับในทุกสัดส่วนนะครับผมไม่น่าจะเป็นในเรื่องของความสวยงามเรื่องของสเปคนะครับ แต่ในส่วนเรื่องของเสียงเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
Hi everybody, I'm Antoine Morinière, French guitarist, and I am really happy to play this guitar today, which is a guitar from Ayadaguitars, which is a brand here in Thailand, and I'm really glad to play this few notes with this guitar, which is very interesting. It's a Veluna model, and what I really like is the the response for the vibrato. And very round sound. Also, there is this very easy way to play the high notes. So yeah, I recommend this guitar, very nice.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ VELUNA หนึ่งในรุ่น Premium Selected จากทางร้าน AYADA ของเรานะครับ หากใครอยากสนใจนะครับ เข้ามาสัมผัสด้วยตัวเอง เข้ามาลองเสียงด้วยหูตัวเองนะครับ ผมสามารถเข้ามาได้ที่ AyadaGuitars Showroom นะครับ ที่ Seenspace นะครับ ผมซอยทองหล่อ สิบสาม ชั้น สอง ครับผม หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียของร้านเราทุกช่องทางเลยนะครับผม ส่วนวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ